รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
T V D Shop. Make life better every day.
จะกี่ยุคกี่สมัยเพลงลูกทุ่งยังคงผูกพันอยู่ในหัวใจคนไทยตลอดเวลาไม่ว่าจะมีความสุข มีความทรงจำ มีความหวัง มีกำลังใจ ก็เต็มไปด้วยท่วงทำนองของเพลงลูกทุ่ง วีเดเรกขอเปิดปฐมฤกษ์ด้วยมี Music Box เพลงดังลูกทุ่งพันล้านกับตำนานบทใหม่ที่รวบรวมเพลงดีเพลงดังถึง สองพันห้าร้อย เพลงจากศิลปินชื่อดังทั้งยุคเก่ายุคใหม่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ท่านพร้อมพกพาคุณภาพแบบยกกำลังสามมีเสียงดีเพิ่มเพลงดังฟังลิขสิทธิ์แท้นับตั้งแต่ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปให้มี Music Box อยู่กับคุณในทุกช่วงเวลาของชีวิต
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากคนปากตะไคร้จะบ้าหรือไร คนผีทะเล
เมื่อต้นรายการที่คุณสุร้องเพลงไปนั้นก็คือเพลงมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นโอ้เพลงนี้ครับทั้งเสียงร้องทำนองดนตรี
ใช่ค่ะ
original
ใช่แล้วค่ะพี่คำรณค่ะจริงๆสิ่งที่สุภูมิใจมากยิ่งกว่านั้นนะคะก็คือมีเพลงของสุหลายๆบทเพลงได้มาเป็นส่วนหนึ่งของมี Music Box เนี่ยมันปลื้มใจมากๆเลยนะคะคือแต่ละเพลงเนี่ยนะคะก็คือเป็นลิขสิทธิ์แท้ด้วยซึ่งปกติเนี่ยหาฟังยากมากแต่ณวันนี้คุณคุณจะได้ฟังจากมี Music Box เครื่องนี้เท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วครับแต่ว่าก่อนอื่นอยากให้คุณสุช่วยเล่าถึงความเป็นมาความผูกพันกับเพลงลูกทุ่ง ว่าจุดเริ่มต้นของมันนั้นกำเนิดอย่างไรครับ
โอ้โหผูกพันกับเพลงลูกทุ่งมาโดยตลอดนะคะจนเติบโตมาก็เริ่มประกวดร้องเพลงโน่นนี่นั่นนะคะจนวันหนึ่งได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ใจดีได้มาเป็นนักร้องได้ร้องร้องเพลงเพลงหนึ่งที่แบบเป็นโลโก้ของตัวเองเลยก็คือกราบเท้าย่าโมและอยากบอกว่าเพลงดังๆของสุทั้งหมดณตอนนี้
อืม
มารวมอยู่ในมี Music Box เครื่องนี้ค่ะพี่คำรณ
โอ้ ครับบทเพลงลูกทุ่งเก่าๆที่นับวันจะหาฟังยากมันหวนกลับคืนมาเป็นกองทัพเลยครับ สองพันห้าร้อย บทเพลงอัดแน่นอยู่แล้วในมี Music Box
นอกจากนี้นะคะยังพกพาคุณภาพแบบยกกำลังสามมีเสียงดีเพิ่มเพลงดังฟังลิขสิทธิ์แท้มาให้คุณสัมผัสกันแล้วค่ะ
ที่คุณสุพูดว่า มีเสียงดีเพิ่มเพลงดังฟังลิขสิทธิ์แท้นั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะอธิบายเนาะ
ค่ะ
เร่งเลยครับดูลำโพงก่อน เจอ
เพียงได้กำไรรักแค่ได้ลองเล่น
เร่งแค่ไหนลำโพงก็ไม่แตกเสียงชัดแล้วก็เป็นสเตอริโอ
ฟังลิขสิทธิ์แท้ในมี Music Box เนี่ยนะคะได้รวบรวมบทเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์แท้ๆจากค่ายเพลงดังๆทั่วประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบเสียงดนตรีคำร้องทำนองเป็นต้นฉบับเป๊ะเรียกว่าเวอร์ชั่น original จริงๆเดี๋ยววันนี้จะลองเปิดให้ฟังนะคะ กอดหมอนนอน สุดยอดค่ะ
เปลี่ยวใจ ที่เคยรักใครจาก
นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของมี Music Box
เรียกได้ว่ามี Music Box ของเราได้จัดเต็มแบบยกกำลังสามนำคุณภาพแบบ Exclusive สุดยอดสุดยอดมาไว้ในเครื่องเดียว มีดีจริงๆเด้อ <laughs> สิบอกให้
มี Music Box เพลงดังลูกทุ่งพันล้านปกติหนึ่งเครื่องพร้อมหนังสือเพลงและอุปกรณ์แบบครบชุดมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่พอเฉพาะลูกค้าทีวีไดเรกเราขอมอบจี้สร้อยคอเครื่องประดับสวยงามอีกหนึ่งชิ้นฟรีทันที พิเศษสำหรับ แปดสิบเก้า สายแรกลดเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นรีบโทรมาตอนนี้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายนถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ตายใส่รู้แล้วรู้รอดตายใส่รู้แล้วรู้รอดเขาจะไปกอดกับใครก็เชิญไปเลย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 รีบไปให้ไกล ผู้ชายชีกอ
ลำไยไหทองคำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเรียกว่าในยุคนี้พศนี้ไม่มีใครไม่รู้จักลำไยไหทองคำนะเปรี้ยงป้างจริงๆเลยนะคะเวลาที่จะไปฝึกซ้อมร้องเพลงอะลูกเวลาเราจะหาเพลงที่เป็นเวอร์ชัน
โหขอบคุณค่ะ
original
ค่ะแม่
อย่างเพลงของแม่เพลงของพี่พึ่งอะไรเงี้ยมันหายากไหมลูก
โหหายากค่ะแม่ และยิ่งปัจจุบันน่ะ ยิ่งหาฟังยากเข้าไปใหญ่ค่ะแม่
เพราะมันมีหลายเวอร์ชันมาก
ใช่ค่ะ มีทั้งเวอร์ชั่นที่พี่ๆศิลปินท่านอื่นเอามาร้อง แล้วก็บางเวอร์ชั่นก็เป็นการปรับเปลี่ยนดนตรีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ช่วงนี้ก็คือจะหาฟังยากมาก
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ยากแล้วค่ะแม่ เพราะว่าน้องลำไยฟังใน Me Music Box ค่ะ ใน Me Music Box ยังมีเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์แท้ค่ะ แล้วก็เป็น original จริง ๆ ถึง ส พันห้าร้อย เพลงเลยค่ะ
ไม่ใช่มีแต่เพลงรุ่นเก่าๆเพลงใหม่ๆอย่างน้องลำไยร้องไว้ก็มีนะครับ
ใช่ค่ะเพลงของน้องลำไยก็จะเป็นเพลงโบแดงแสลงใจค่ะก็จะอยู่ในมี
<laughs>
Music Box ด้วยค่ะ
ในใจน้องลำไยยังประทับใจอะไรในมีอีก
ประทับใจเรื่องของดีไซน์ค่ะดีไซน์เขาสวยแล้วก็ดูทันสมัยค่ะและอีกอย่างก็คือพกพาสะดวกค่ะเครื่องเล็กๆไม่ใหญ่มากพกพาไปไหนก็ได้ค่ะสะดวกสบายค่ะ
ที่สำคัญนะคะ คุณภาพของตัวเครื่องเราก็มั่นใจได้เลยค่ะเพราะผลิตในโรงงานที่มีมาตรฐานระดับต้นๆของเอเชีย มีใบการันตี และรับรองคุณภาพโรงงานต่างๆ มากมายค่ะลำไยเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยต้องชื่นชอบกันอย่างมากเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญนะคะ แบตเตอรี่สามารถชาร์จไฟได้ด้วย ซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนถ่านนะคะ เขารับประกันแบตเตอรี่ถึง สาม ปีเลย ในกรณีที่ชาร์จไฟไม่เข้าด้วยค่ะ
นอกจากเรื่องคุณภาพที่น่าประทับใจแล้วนะคะมี Music Box นะคะยังใช้งานง่ายมากเราจะเริ่มต้นจากเปิดที่สมุดเพลงเรียกว่าจะมีตัวเลขของเพลงแต่ละเพลงว่าชอบเพลงไหน
อ้าวน้องลำไยกดหน่อยครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่าอ่าอ่าปึ๊บ
เราชาวนาสุขสบายคืนค่ำ
เขมรไล่ควาย
โอ้โห
เดือนงายเราขี่หลังควายร้องส่ง
แหมมันสุดจริงๆเลยนะ
Original จริงๆ <laughs> ฟังเพลงยุคเก่าๆกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวมาฟังเพลงยุคกลางๆกันบ้างนะคะบอกเลยว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ติดหูนะคะแล้วก็เพราะมากๆค่ะไปฟังกันเลยนะคะ สี่ศูนย์
บาดแผล คราวนี้ รู้ดีว่าหนักแผลมันใหญ่นะ ต้องรักษานะ
รอยแผลเป็นของคุณคัทริยามาศรีนะคะ
ค่ะ เพลงต่อไปเดี๋ยวเรามาเอาใจแม่ยกกันบ้างดีกว่าค่ะคุณแม่ค่ะ
อุ้ยเหรอลูกมาจัดมา
<laughs> จัดไปค่ะแม่ยกจ๋า
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ข้าเขาฮิตมากนะ
ธรรมดา
โอ้โห ไม่ธรรมดาของคุณชัยยามิตรชัยค่ะโอ้โหท่านผู้ชมค่ะไม่ได้มีแค่นี้นะคะยังมีเพลงที่ท่านคิดถึงอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะเรียกว่าคิดถึงเพลงอะไรก็มีเพลงนั้นให้ท่านได้ฟังกันเพียบเลยค่ะ
ค่ะ
มีดีจริงๆนะ
จะบอก
จะบอกให้
ยืนอยู่หลังไมค์แสงไฟส่องหน้า พระจน ร้องเพลงกล่อมคน หนี เมียมาเที่ยว น้ำหอมน้ำเหล้าเคล้าควันบุหรี่และไฟแสงสี ซึมเสียวคนหัวใจเปลี่ยวชอบมา นั่งเมา
คืนหนึ่ง ฉันยืนร้องเพลงแก้มเหล้า น้ำชา เพลอไปสบตา ผู้ชายหน้าเศร้า เขายิ้มซื่อๆดู ทุมทุมท่าทางคลึมคลึมและซึมเศร้า นึกสงสารเขา ขึ้นมา ทันใด
นึกถึงยุคนั้นนะคะมือถือไมค์ไฟสองหน้าเพลงนี้เนี่ยในคาเฟ่ยุคที่รุ่งเรืองมากๆคนเอาไปร้องเยอะมากเพลงนี้
ที่สำคัญมากๆนะทุกคนค่ะเพลงนี้ก็มีอยู่ใน Me Music Box ด้วยนะคะทุกคนสามารถเข้าไปฟังได้เลย
ค่ะนอกจากพวกเราทั้งสามคนนะคะที่มีความผูกพันกับเพลงลูกทุ่งแล้วยังมีศิลปินอีกท่านหนึ่งค่ะนายโย่งเชิญยิ้มค่ะเขามีความผูกพันกับเพลงลูกทุ่งอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
เนี่ยครับ นายโย่งเนี่ยผ่านชีวิตมาอย่างโชคโชนไอ้เรื่องที่เราผูกพันอยู่กับเนี่ย
ครับ
เพลงลูกทุ่งแต่ละช่วงชีวิตเนี่ย
โอ้โหนี่น่าสนใจพี่
ลองเล่าให้ฟัง
มันก็ตั้งแต่เด็กมาแล้วอะ
อืม
ตั้งแต่เล่นลิเก
โอ้
ก็จะต้องใช้เพลงลูกทุ่งผสมผสานกันด้วย
อ่าใช่ใช่
นะฮะมาเล่นตลกก็ใช้เพลงลูกทุ่ง
ใช่ไหม
อยู่กับเพลงลูกทุ่งตลอดพี่แม้แต่ดนตรีในเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันก็ติดหูแล้วนะเนี่ยมันมีทุกอย่างเพลงลูกทุ่งเนี่ย
มันเป็นคำกลอน อืม
มีความสุข
อืม
มีความหวัง
อืม
มีความทรงจำมีกำลังใจมี music box
อ๋อ
มีทุกอย่างครบเครื่องไม่ว่าจะ มีเสียงที่ไพเราะและมีเพลงดังๆทั้งนั้นดนตรีต้นฉบับนักร้องต้นฉบับฟังต้นฉบับแบบในมี Music Box นี่นะมันได้อารมณ์เพลงมันจะบอกเล่าเรื่องเรา
อืมอืม อ่า
มองท้องนาเมื่อครานาเกี่ยวโดดหน้าเกี่ยวมองท้องนาเราเราเห็นภาพอ่ะมันมีความสุขจริงๆคือความสุขหาไม่ยากความสุขหาจากในนี้นะทั้งหมด
อ่า
สองพันห้าร้อย เพลงเนี่ยมันมีทุกอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นอกหักรักเศร้าสนุกสนานเพลงเทศกาลรวมเสร็จมันคุ้มมากๆผมผมรู้สึกคุ้มมากนอกจากระบบเสียงสตูดิโอไม่ใช่ว่าเปิดแล้วงุ้งงิงงุ้งงิงมันอะไรวะไม่ใช่ฟัง
อืม
ครบเครื่องเลยฟังเต็มหูเต็มใจเลยแล้วนอกจากนั้นยังมี
อะไรฮะ
backing track คือดนตรีเปล่าๆอะ
เออ
ให้เราไปฝึกร้องร้องเพลงกันทั้งคืนทั้งวันไม่หมดสามร้อยเพลงอย่างคุ้มอะพี่
อ่าอ่า
เดี๋ยวจะเปิดให้พี่คำรณฟัง
ได้
ว่ามันมีความไพเราะเพราะพริ้งขนาดไหน
ฝนเดือนหก
เฮ้ย
เออ
original
อ๋อ
ต้นฉบับเลยพี่
อ๋ออ๋อ
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำระงมไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงขวัญใจ ของข้าแม่ดอกสโหนบ้านนาน้องเคยเรียกข้าพ่อดอกสะเดา
โอ้ย
อย่างเข้าเดือนหก
โอ้ย
ฝนก็ตก
เอ้ยลูกทุ่งพันล้านในมี
ปล่อยปล่อย
Music Box นายโย่งยืนยันการันตีว่าใครเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมีคุณค่าสำหรับการที่เราซื้อไปฝากใครเนี่ยโอ้ยอย่างดีใจเลยพี่
อืม
ดีใจมากแน่นอนแล้วเขาจะมีความสุขมากเหมือนเอาความสุขไป ทุ่มให้เขาอะ
อ่า ฉะนั้นขอยืนยันว่ามี Music Box มีดีจริงๆนะ
จะบอกให้
จะบอกให้
ค่ะแล้วก็ฟังก์ชันสุดพิเศษของมี Music Box นะคะทางเราเนี่ยนะคะได้มีเขาเรียกว่า sound ดนตรีสำหรับไว้ร้องเพลงไว้ฝึกร้องเพลงเป็น
ค่ะ
sound ต้นแบบแบบ original ต้นฉบับเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ฟังนะ ร้องได้ไหมลูก
ได้ค่ะแม่ <laughs> ความรักความรักเจ้าค่ะ จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัว มองอะไรเขาดีไปทั่วดูจิตใจวิวไหวเต้นรัวจ้องจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร
โอ้โห
อือหือแค่มีเครื่องเดียวเนี่ยมันคุ้มค่าจริงๆนะเนี่ย
คุ้มมากค่ะ ฟังเพลงเก่าๆได้แล้วนะคะ และยังใช้แทนไฟฉายได้อีกด้วยนะคะ เพราะเขามีไฟฉาย แอล อี ดี สาม หลอดเลยนะคะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องลำไยไหทองคำมากๆเลยขอบคุณมากๆนะลูกนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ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 
มี Music Box เพลงดังลูกทุ่งพันล้าน ปกติหนึ่งเครื่องพร้อมหนังสือเพลงและอุปกรณ์แบบครบชุด มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่พอ เฉพาะลูกค้าทีวีไดเรกเราขอมอบจี้สร้อยคอ เครื่องประดับสวยงามอีกหนึ่งชิ้น ฟรีทันที พิเศษสำหรับ แปดสิบเก้า สายแรก ลดเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รีบโทรมาตอนนี้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มา คิดถึงท้องทุ่งนาเสียจังป่านชะนี้คงคอย
ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลลูกเป็นจังไดสบายดีบ่
หวัง เมื่อไร จะกลับ
สบายดีแม่ แม่สบายดีบ่
มาอยู่เมืองกรุง
แม่ก็สบายดี แม่สิคิดฮอดลูกหลายหลายแล้วก็มึงสิได้กลับมาบ้านเฮาง่ายบ่
ช่วงนี้มันยังกลับบ่ได้แม่ แต่ว่าก็คิดฮอดแม่หลายคันมื้อใดกลับได้สิฟ้าวไปหาเด้อ
จ้า แม่ก็คิดฮอดลูกหลายหลายรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆเด้อลูกเด้อ
จ้า แม่หนูมีของสิ่งหนึ่งสิส่งไปให้แม่อยู่บ้านเด้อ
จ้า
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรา
ของที่ลูกส่งมาให้แม่ได้รับแล้วเด้อแม่เปิดฟังแล้ว เสียงกะใสเพลงก็มีแต่เพลงม่วนๆแม่ก็คลายความคิดถึงลูกแน่จักหน่อยอยู่เด้อ
เออ จ้า หนูก็ดีใจเด้อที่แม่มักเด้อ
จ้า
สุริยนต์ ยามสนธยา
มี Music Box เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกบ้านต้องมีจริงๆค่ะได้รับการต้อนรับและเสียงตอบรับล้นหลามจริงๆวันนี้นะคะพี่คำรณเนี่ยก็เลยลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์พวกเขาเหล่านั้นค่ะตามไปชมกันเลยค่ะ
มาละโวยมาละวา มาละโวยเอามาละวาลูกเด็กเล็กแดงวิ่งแข่งตะพล
มาละโวยมาละว่าลูก เล็กแดงวิ่งแข่งสับสนปากก็ร้องตะโกนว่าสุรพลเข้ามา
ร้องตะโกน แต่ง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 นะ
นี่ครับ สุรพลไวยพจน์พวกนี้ใครก็ต้องร้องได้
เพลงลูกทุ่งแบบต้นฉบับเดิมๆที่เราเคยฟังกันในอดีตนะปัจจุบันนี้มันค่อนข้างหาฟังฟังยาก
โอ้โห ยากมากครับ ผมขนาดไป search ดูในอินเทอร์เน็ตถามว่ามีไหมมี
อืม
แต่ดนตรีไม่เหมือนเดิมไม่ original อย่างเดิมซึ่งบางทีเราไม่คุ้นเคยเนี่ยร้องได้ยากขึ้นครับร้องยากขึ้นนะ
อ่า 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 เพลงดังๆที่เราคลั่งไคล้อยู่ในอดีตสมัยเป็นหนุ่มเป็นสาวนะณวันนี้นะครับมันถูกจับเข้ามาแล้วใส่ไว้ในมี Music Box ก็คงได้ฟังไปแล้วนะ
ครับโอ้โหเป็นสิ่งที่เพราะมากน่าฟังมากเสียงนี่แน่น
เป็นไงฮะ อืม อืม
ดนตรีไม่แตกอยากจะฟังเมื่อไหร่เอามากดเลขปุ๊บปุ๊บปุ๊บฟังเพลงคนไหนก็ได้ถ้าอยากฟังเดี๋ยวจัดการให้
เปิด เหรอ
เออนี่เลยครับ
อะไรอ่ะ
มันต้องรอให้ให้ดนตรีขึ้นก่อน
โอ้มาแล้ว นี่แอคคอร์เดียน
นาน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 ถูกครับ ขยับขยับหน่อยขยับขยับ
โจ๊ะ
สวยก็จริงนะน้อง
เออ
ใส่ทองกันสิมาท่วมแขนนี่หรือแฟนของสุรพล
ไม่เหลือแล้ว จะ
แต่ละคนช่างหน้ามนเสียจัง
อ่า
พอ
ป้า ฝันค้างเลย
นี่ไม่จะให้รู้จะให้รู้ว่ามันเพราะขนาดนี้
เลย โอ้
เสียงดนตรีเพราะขนาดนี้เพลงมีให้เลือก สองพัน กว่าเพลงมีดนตรีให้เราซ้อม
อืม
แล้วเราก็เอาไว้ซ้อมเวลาคิดถึงบรรยากาศเก่าๆขึ้นมาก็มาเปิดแล้วก็ซ้อมได้ความสุขไปอีกแบบนึงหนุ่มน้อยวัยเกษียณอย่างผมมีอย่างนี้ไม่ต้องออกไปไหนแล้วครับอยู่แต่บ้านทำงานบ้านเล็กน้อยๆแล้วก็เอาแล้วซ้อมเพลง
เออ อืมอืม เนาะ
เดี๋ยวจะเปิดให้ฟัง
โอ้สุดยอดครับ
อยากจะได้รู้จะได้รู้ว่าผมเนี่ยร้องได้จริง
โอ้
นี่เลยพี่ โอ้ ละเนอ ละน้องพร
อ้าวร้องเองเลยนะ
ผมต้องร้องเองที่
โอ้ เสียงเหมือนเลย มันสุดยอดจริงๆมี Music Box ของเรานะครับจะมีไว้คลายเครียด ฟังอย่างเดียวหรือจะร้องด้วยก็ได้
สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
อ่า
ก็เป็นคนที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งมาก เรียกได้ว่าเปิดฟังตั้งแต่ตื่นนอนเลยค่ะ เพราะว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันทำให้เรา
อ่า
คลายเครียดคลายกังวล
แล้วมีบทเพลงอะไรบ้างในมี Music Box เนี่ย ที่ ตรึงตราติดใจอยู่ฮะ
ในมีเนี่ย
อืม
มีเพลงให้เราได้เลือกฟังถึง สองพันห้าร้อย เพลง เป็นเพลงลิขสิทธิ์แท้
อืม ครับ
รวบรวมเอาไว้ให้ เดี๋ยวน่าจะลองเปิดเพลงที่นาฟังประจำแล้วก็ชอบมากๆให้คุณอาฟังนะคะ
โอ้โห
ดูความง่ายของการใช้เครื่องนะ
ดีครับ อ่ะ
เปิดปิดปุ่มเดียว
กึ๊บ อ่า อ่า ชื่อเพลงใจอ่อนวะ
หนู แฟนพันธุ์แท้จริงๆเลยค่ะ
<laughs> มันมีพลายกระซิบมาด้วย <laughs> เป็นไงฮะ เนาะ
ใช่ค่ะ เหมือนหลุดไปอยู่อีกโลกนึงเลย
<laughs>
นี่แหละค่ะ เสน่ห์ของเพลงลูกทุ่ง
โอ้โอ้
เวลาที่เราได้ฟังเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันเหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่อีกโลกนึง
อ่า
มันเหมือนเราได้อยู่กับกับสิ่งที่เป็นธรรมชาติ
อืม
สิ่งที่มีความสุข
และเรารักเราชอบ
เราชอบเรามีความสุขทุกครั้งที่ได้ฟัง
อืม
มันทำให้ทุกวันที่เราได้รับเรื่องเครียดมาเนี่ย มันเบาบางลง มันผ่อนคลาย
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ผมว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะครับที่ราคาเท่านี้กับเจ้าเครื่องนี้ครับมี
อืม
Music Box เนี่ยครับ
อ่า
ผมก็ได้รู้สึกดีนะครับที่ได้ส่งมอบเจ้าตัวมี
อืม ครับ
Music Box เนี่ยให้ญาติๆเพราะญาติๆทุกคนนะครับเขาชอบฟังเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วพอส่งต่อให้เขาเขาจะมีความสุขที่ได้ฟังเพลงลูกทุ่งครับผมเชื่อว่าการให้ที่ดีที่สุดคือการให้ความสุขและความทรงจำที่ดีกับคนที่เรารักครับ
ใช่แล้วครับมี Music Box เพลงดังลูกทุ่งพันล้าน เหมือนกับเรามีสวรรค์อยู่ในอกมา มีความสุขอยู่ในใจและพร้อมที่จะเผื่อแผ่บทเพลงลูกทุ่งเพราะๆให้กับใครก็ได้ที่เรารักมีดีจริงๆนะ
จะบอกให้
จะบอกให้
ทุกครั้งที่คุณหมดความหวังท้อแท้หมดกำลังใจเพลงลูกทุ่งจะคอยคลายความเหงาบรรเทาความเครียดไม่ว่าจะมีความสุขมีความทรงจำมีความหวังหรือมีกำลังใจ มี Music Box จะอยู่ในทุกช่วงเวลาชีวิตของคุณค่ะวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกความสุขทุกความทรงจำเกิดขึ้นได้จากบทเพลงลูกทุ่ง
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น
ให้มี Music Box อยู่ในทุกช่วงเวลาชีวิตของคุณกันสิคะ
เสียงดีเพลงดังลิขสิทธิ์แท้ ลำไยยกให้ มี Music Box ที่ทุกคนต้องมี
มี Music Box เพลงดังลูกทุ่งพันล้านกับการรวบรวมเพลงดีเพลงดังถึง สองพันห้าร้อย เพลงพร้อมพกพาคุณภาพแบบยกกำลังสามมีลิขสิทธิ์แท้ให้คุณฟังเพลงแบบต้นฉบับที่เป็นลิขสิทธิ์แท้จากค่ายเพลงดังๆทั่วฟ้าเมืองไทยกับทำนองดนตรีเก่าๆเสียงร้องที่คุ้นหูที่ย้อนกลิ่นไอของวันวานและหาฟังได้ยากในยุคปัจจุบันมีเพิ่มเพลงดังกับการยกกำลังศิลปินลูกทุ่งทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบหก ท่านไม่ว่าจะเป็นชายเมืองสิงห์ไวยพจน์เพชรสุพรรณสุรพลสมบัติเจริญพุ่มพวงดวงจันทร์ยอดรักสลักใจมีเสียงดีโดยระบบเสียงสเตอริโอเสียงคุณภาพดีเสียงแน่นเพิ่มอรรถรสในการรับฟังให้คุณเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงลูกทุ่งอันไพเราะ
ลูกทุ่งพันล้านในมี Music Box นายโย่งยืนยันการันตีว่าเราซื้อไปฝากใครเนี่ยโอ้ยังดีใจเลยพี่ดีใจมากแน่นอนแล้วเขาจะมีความสุขมากเหมือนเอาความสุขไป ทุ่มให้เขาอะมี Music Box มีเสียงดีเพิ่มเพลงดังฟังลิขสิทธิ์แท้มีคุณค่าทางจิตใจ ที่ทุกคนต้องมีนะครับ
มีดีจริงๆนะ
จะบอกให้ มี Music Box เพลงดังลูกทุ่งพันล้านปกติหนึ่งเครื่องพร้อมหนังสือเพลงและอุปกรณ์แบบครบชุดมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทยังไม่พอเฉพาะลูกค้าทีวีไดเรกเราขอมอบจี้สร้อยคอเครื่องประดับสวยงามอีกหนึ่งชิ้นฟรีทันที พิเศษสำหรับ แปดสิบเก้า สายแรกลดเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นรีบโทรมาตอนนี้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หกห หก ศูนย์หกเก้าศูนย์ ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที วี Direct ชีวิตดีดีมีได้ทุกวัน
T V D Shop. Make life better every day.